สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ มาเจอน้องเฟิร์นนะคะ ที่เสรีไทยสี่แยกตาปานนะคะ มานี้มาอัปเดตสต็อกนะคะ ในส่วนของรถ ในส่วนของรถครอบครัวนะคะพี่คะ ใครนะคะที่มองหารถครอบครัวนะคะ ราคาไม่เกินล้านนะคะ น้องเฟิร์นจัดมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของ แบรนด์เจ้าตลาดนะคะ Toyota Fortuner นะคะ เครื่องยนต์ 2004 Navi นะคะ คันนี้ปี 2019 นะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะคะ สีดูแลรักษาง่ายนะคะพี่ขาใครที่มองหาแล้วนะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูสภาพรถกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้บอกก่อนเลยว่าราคาเพียงแค่ 809,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเพียง 15,000นะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ 6,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจแล้วเดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูรถกันเลยค่ะนะคะโฉมหน้าสวยนะคะ เป็นปี 2019 นะคะ ดวงไฟตกแต่ง daylight มาให้นะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกเอยอะไรเอยค่ะ มีมาให้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมสวยงามนะคะคุณพี่นะคะ เป็นในส่วนของโครเมียมมาให้สวยๆเลยทีเดียวนะคะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลรักษาง่ายยางนะคะ สภาพใหม่นะคะ ได้ยางเม็กซิสเลย แม็กอลลอยนะคะ สวยเดิมโรงงานให้นะคะ บันไดข้างนะคะ สวยๆ เบ้ามือจับโครเมียมให้เลยแบบนี้นะจ๊ะ สัญญาณกันขโมยต่างๆนะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ แผงประตูนะคะพี่ขานี่เลย เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ เรียงสวยดูดีนะคะ แก้วนงแก้วน้ำลำโพงต่างๆนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ เบาะหนังคู่หน้าสีน้ำตาลนะคะ หรือว่าจะเป็นสีโกโก้เนาะสวยงามมากนะคะพี่ขา ระบบออปชั่นนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ ดูดีมากๆนะคะ นี่เลย เม็ดอาร์คนะคะ กลมสวยนะคะ พี่ขาครบทุกจุดเลย สภาพสวยเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำและพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ใครสนใจแล้วนะคะ ติดต่อน้องเฟิร์นได้เลยนะคะพี่ขาติดต่อสายด่วนนะคะ เข้ามาเลย 083430 นะคะ 2688 นะคะ คอมเมนต์ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ดูได้และปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ นี่เลย อ่ะ ดูฝั่งนี้กันบ้างเลยนะคะ พี่ๆนี่เลย แผงประตูฝั่งนี้นะคะ ที่ล็อกเด็กนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ สวยงามนะคะ ดูดีมากๆนะคะ ดวงไฟใช้งานได้จริงนะคะ แก้วนงแก้วน้ำใส่ได้ปกติเลยนะคะพี่ขาเรียบร้อยสวยงามดีนะคะ พี่ขา โครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คลมสวยนะคะ ดูดีมากๆนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าแน่นอนคันนี้นะ สวยงามค่ะ โครงสร้างใหม่ๆให้แบบนี้เลย นี่ ยางคู่หลังนะคะ ใหม่ๆเลยนะจ๊ะ ไปดูบั้นท้ายกันก่อน สำหรับบั้นท้ายนะคะล้ออะไหล่นะคะพี่ขาล้อสเปรย์นะคะ ก็มีมาให้กล้องมองหลังนะคะ นี่เลย นี่ไฟหลังนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวนะจ๊ะสปอยเลอร์นะคะ ต่างๆ สวยงามดีนะคะ สีตะวันเงินดูแลรักษาง่ายนะจ๊ะ นี่เลย นี่เลย อ่ะ ประตูหลังนะคะ เปิดแบบไฟฟ้าให้นะคะพี่จ๋า ประตูหลังเปิดแบบไฟฟ้าเลยนะคะ โช้คนะคะ โช้คไฟฟ้าเลยนะจ๊ะนี่เลย ออปชั่นจัดเต็มนะคะพี่ ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะคะ หัวน็อตต่างๆ ซ้ายขวาเดิมนะคะ ไม่มีขยับแน่นอนนะจ๊ะ สภาพสวยงามมากนะคะคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มแน่นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะจ๊ะ เบาะหลังสามารถพับเก็บได้นะพี่นะ ยกขึ้นมาได้เลยนะคะเบาะหลังยกขึ้นมานี่เลย อ่ะ ชึบ ยกได้เลยนะคะ ยกเอามาแขวนได้เลยเนาะอันนี้น้องเฟิร์นมีมือเดียวอาจจะไม่ถนัดนะคะพี่มันสามารถพับเก็บได้เลยนะคะ สวยงามนะคะสะอาดสะอ้านดูดีใหม่นะคะ ตัวแขวนของต่างๆนะคะ แขวนได้ปกติเลย หัวน็อตต่างๆนะคะ สวยงามนะจ๊ะ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มค่านะพี่นะ สวยงามตอบโจทย์ให้นะคะ ทุกการใช้งานเลย นะคะ โครงสร้างเดิมแท้ 100%แน่นอนนะคะ ไม่มีเสียหายนะจ๊ะ เบาะแถวที่2นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีโกโก้นะคะ ติดตั้งคาร์ซีท2ตำแหน่งด้วยกันนะคะพี่ขา กว้างขวางค่ะนะคะ ดีไซน์หรูนะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ของเราโครงสร้างแท้เดิม 100% นะคะ เม็ดพักล้มสวยนะคะ ดูดีมากๆนะคะ ด้านหลังปี 19 ค่ะ ก็จะมีในส่วนของปลั๊กไฟบ้านให้นะคะ ก็ ไม่ได้แตกต่าง กับปีใหม่ปัจจุบันเลยนะคะ น้องเฟิร์นคิดว่าปี 19 ออปชั่นนะคะ ล้ำสมัยนะคะ มีเหมือนเดิมนะคะ ถึงจะเป็นปี 22 นะคะ มาแล้วแต่ก็ปี 19 นะคะ ยังคง สู้ได้อยู่นะ ออปชั่นนะคะ ต่างๆ คือแบบว่ายังใหม่ยังจัดเต็มได้เลยนะคะ ออปชั่นค่ะพี่ขาจัดเต็มมากนะคะในส่วนของปี 19 นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเขาจะเป็นตัว 2.4V เนาะคันนี้ 2.4V นะคะ ออปชั่นอะไรต่างๆของเขาคือ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีเสียหายนะคะ น้องเฟิร์นขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ ให้ดูนะคะ ในส่วนของออปชั่นกันนิดนึงนะคะพี่ขา ออปชั่นภายในนะคะ ก็คือจัดเต็มมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ แบบ multifunction นะคะ รับซ้ายวางซ้ายได้เลยนะคะ ปกติไม่มีเสียหายนะคะ พวงมาลัยนะ สวยงามทีเดียวนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะพี่ขาแอร์นะคะ แอร์ออโต้นะคะพี่ขาสภาพสวยดูดีมากๆนะคะใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้นะคะ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะจ๊ะพี่ขาเกียร์ออโต้นะคะใครสนใจนะคะอยากจะได้แล้วนะคะรีบเลยคันนี้นะคะ หวัดดีฟรีดาวน์ได้เลย โอ้ยหวัดดีฟรีดาวน์ได้เลยนะจ๊ะ สภาพสวยๆให้แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ขา ใหม่ๆดูดีเลยทีเดียวนะคะใครสนใจแล้วนะคะติดต่อได้เลย คันนี้นะคะ Toyota Fortuner นะคะ 2.4V Navi นะคะปี 2019 นะคะ คันนี้ปี 2019 นะคะพี่ขาราคา 809,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาใครสนใจติดต่อได้นะคะคอมเมนต์ได้เลยนะคะสามารถโทรสายด่วนหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะที่เบอร์ 083 430 นะคะ2688 นะคะพี่ขาคอมเมนต์ปรึกษากันเข้ามาได้เลยนะคะอยากได้ รถสวยๆนะคะไว้ใช้งานแล้วนะคะรีบเลยพี่ขามัวแต่มองระวังติดจองนะจ๊ะนะคะ มัวแต่มองระวังติดจองนะจ๊ะช้ากว่านี้คือหมดแน่นอนนะคะ ของเรานะคะมีจำนวนจำกัดนะคะหรือว่าใครที่แบบว่า อยากจะได้ปีใหม่ๆหน่อยนะคะตัว Figma 4น้องเฟิร์นก็มีให้ก็จะเป็นสีดำที่อยู่ด้านข้างคันนี้เลยนะคะสนใจคันไหนรุ่นไหนเพิ่มเติมแจ้งได้ปรึกษาได้นะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะอยากโทรสายด่วนหาน้องเฟิร์นโดยตรงนะคะก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 083 430 นะคะ2688 นะคะคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะของเรารับจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยส่งมอบรถทั่วประเทศเลยนะคะอยู่ที่ไหนก็ออกรถได้นะคะ อยู่ที่ไหนก็ออกรถได้ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะใครสนใจแล้วนะคะติดต่อเข้ามาได้ นะจ๊ะ ใครสนใจนะคะรถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งนะคะสไตล์ นะคะ สไตล์ครอบครัวนะคะรีบเลยพี่ขานะคะ ปี 19นะคะราคาแค่ 809,000 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ขาไม่ซื้อบอกเลยว่าพลาดมากนะคะราคาไม่ถึงล้านนะคะประวัติดีฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,000 บาท นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพสวยดูดีมากๆนะคะพี่ขาใครสนใจแล้วนะคะรีบติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ทักทายสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนได้เลยนะคะ สนใจอยากจะได้นะคะไว้ครอบครองสักคันนะคะรีบโทรหาน้องเฟิร์นได้ปรึกษาข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนได้เลยนะคะสนใจแล้วรีบเลยพี่ขาย้ำเบอร์อีกครั้งนะคะโทรหาน้องเฟิร์นได้เลย 083430 นะคะ2688 นะคะ 0834302688 นะคะ อยากได้รถสวยมือสองนะคะรีบติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยนะจ๊ะช้าหมดอดแน่นอนมัวแต่มองระวังติดจองนะจ๊ะ สำหรับใครที่มองหารถนะคะ อยากจะออกนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ 2568 นี้นะคะพี่ขาน้องเฟิร์นจัดโปรโมชั่นมาให้นะคะ ใครที่ออกเดือนนี้ไปนะคะผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะ เดือนมกราคม 2569 เลยนะคะ ออกเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะ เอาเป็นว่าใครสนใจแล้วรีบโทรหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ 083 430 นะคะ 2688 นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองสักคันนะคะ คิดถึงน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยนะคะ ใครที่อยากให้กำลังใจน้องเฟิร์นนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะ อยากให้รีวิวรถคันไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเฟิร์นต้องขออนุญาตไปก่อนเลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองคิดถึงน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยนะคะ